วิธีป้องกัน Line โดนแฮ็กนะครับด้วยการเปิด ทู เอฟ เอ นะครับหรือการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นนั่นเองนะครับหลังๆในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีผู้ใช้บัญชี Line หลายคนนะครับมีการแจ้งเตือนว่านะครับมีคนพยายามแฮ็กนะครับหรือมีคนพยายามล็อกอินเข้า Line ของเรานั่นเองนะครับบางคน Line ถูกแฮ็กแล้วก็มีนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับแอป Line ในช่วงนี้พร้อมๆกันหลายๆบัญชีนะครับและมีบัญชีผู้ใช้งาน Line หลายๆคนก็ได้ออกมาเตือนในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนโดยการทำการเปิดการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นนะครับสำหรับท่านใดไม่รู้วิธีนะครับวันนี้ผมมีวิธีนะครับหากดูคลิปนี้แล้วนะครับมีประโยชน์นะครับลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องด้วยนะครับ
เปิด Line ในมือถือของเราขึ้นมานะครับ ให้เราไปแตะที่รูปฟันเฟืองนะครับ ขวามือบนสุดหนึ่งครั้ง ให้ไปแตะที่หัวข้อบัญชี แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ให้เราไปเปิดนะครับ การอนุญาตให้เข้าสู่ระบบนะครับสำหรับท่านใดนะครับในหัวข้อนี้นะครับไม่เป็นสีเขียวนะครับ แตะเปิดให้เป็นสีเขียวนะครับ อย่างนี้ แล้วก็หัวข้อที่สองครับการตรวจสอบยืนยันแบบสองระดับนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นสีเทาๆนะครับให้เราแตะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ ให้เราไปแตะที่หัวข้อเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านนะครับสำหรับท่านใดเป็นสีเทาแบบนี้ให้แตะเป็นสีเขียวนะครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถเปิดการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นได้แล้วครับ